สวัสดีครับ สงครามอิสราเอลกับฮามาส การวิเคราะห์สถานการณ์เนี่ยเราจำเป็นต้องมองจากความเป็นจริงนะครับ ซึ่งเรื่องราวของอิสราเอล เราจำเป็นต้องรู้ลักษณะการเกิดขึ้น และก็การตั้งอยู่ของอิสราเอล อิสราเอลต่างจากยูเครนก็คือ อิสราเอลได้รับการสนับสนุนจากตะวันตกมาตั้งแต่ทีแรก ส่วนยูเครนเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากตะวันตกภายหลังนะครับ การช่วยเหลือจึงต่างกัน ต้องเล่าย้อนหลังนิดหน่อยเพื่อความเข้าใจ ปฏิบัติการของอิสราเอลในอดีต เช่นการบินไปถล่มเตาปฏิกรณ์ของอิรัก การไปโจมตีทางแอฟริกาเหนือก็เพื่อจัดการผู้นำการก่อการร้าย ล้วนแล้วผิดกฎหมายระหว่างประเทศนี้ทั้งนั้น อิสราเอลแค่ถูกประณามนะครับ มาครั้งนี้อิสราเอลถล่มกาซา ซึ่งถือว่าดินแดนกาซาเนี่ยเป็นดินแดนที่อิสราเอลแบ่งให้กับชาวปาเลสไตน์ได้อยู่อาศัย หลังจากที่ชาวปาเลสไตน์เนี่ยอพยพไปอยู่อียิปต์แล้วอพยพกลับมานะครับ ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน เลยต้องแบ่งพื้นที่ให้ เอาตรงๆกาซาเนี่ยมันเป็นดินแดนของอิสราเอล มันเลยทำให้จะประณามอิสราเอลนี่ไม่ได้ อีกอย่างคือฮามาสเนี่ยไปโจมตีอิสราเอลก่อน นานาชาติก็ทำได้แค่เรียกร้องให้อิสราเอลกำหนดเขตปลอดภัยให้กับพลเรือนชาวปาเลสไตน์นะครับ แล้วก็พยายามเรียกร้องให้มีการเจรจานี้เท่านั้น นำเรื่องเข้า ยู เอ็น นี้ไม่ได้ บางคนยังสงสัยว่ากาซาเนี่ยเป็นของอิสราเอลได้อย่างไร ในตอนนั้นอิสราเอลตั้งเป็นประเทศ ทำให้ตัวตึงอย่างอียิปต์แล้วก็อาหรับนี่ไม่พอใจ ต้องการทำสงครามกวาดล้างชาวยิว จึงประกาศให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยอพยพออกจากพื้นที่ เพื่อที่อียิปต์กับพรรคพวกจะโจมตีชาวยิวได้ง่ายขึ้น ปาเลสไตน์จะไม่โดนลูกหลงนะครับ ปาเลสไตน์ก็อพยพออกไป ส่วนหนึ่งไปอยู่อียิปต์ ส่วนหนึ่งก็ไปอยู่จอร์แดน แล้วอาหรับก็พากันมารุมอิสราเอล ปรากฏว่า หก วันนะครับ อาหรับนี้พ่ายแพ้แบบยับเยิน อิสราเอลยึดพื้นที่เพิ่มได้ ผิดแผนอกหัก หลังจากนั้นอียิปต์แล้วก็จอร์แดนเนี่ยไม่อยากรับปาเลสไตน์นี้ไว้เป็นภาระ จึงมาขอกับอิสราเอลให้แบ่งพื้นที่ให้กับชาวปาเลสไตน์นี้อยู่บ้าง ก็คือกาซาแล้วก็เวสต์แบงค์นะครับ เพราะฉะนั้นกาซาเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของอิสราเอลในพื้นที่ เพราะว่าเป็นคนแบ่งให้นะครับ ตอนนี้อิสราเอลโจมตีกาซานี่อย่างหนัก พร้อมกับยึดอาวุธของฮามาสได้มากมาย และอาวุธเหล่านี้ถูกซ่อนไว้ในแหล่งชุมชน นั่นเท่ากับว่าฮามาสเนี่ยใช้ชาวปาเลสไตน์เป็นโล่มนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นอาชญากรรมสงครามนี้เช่นกันนะครับ จริงๆมันเป็นอาชญากรรมสงครามเนี่ยตั้งแต่ที่ฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลในวันที่ เจ็ด ตุลาคมแล้ว โดยสภาพตอนนี้ ยู เอ็น ซึ่งเป็นองค์กรของโลกเนี่ยต้องมาหาทางแก้ไขปัญหาแล้วครับ เลขาธิการ ยู เอ็น ใช้มาตรา เก้าสิบเก้า เพื่อมาแก้วิกฤตการณ์ในกาซา มาตรา เก้าสิบเก้า ของกฎบัตร ยู เอ็น เนี่ยมีจุดประสงค์ก็เพื่อแจ้งเตือนคณะมนตรีความมั่นคง หรือว่า ยู เอ็น เอส ซี ให้มีความตระหนักต่อประเด็นที่เลขาธิการของสหประชาชาติมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อการรักษาสันติภาพและก็ความมั่นคงระหว่างประเทศ อธิบายง่ายๆนะครับก็คือเลขาธิการของ UN เนี่ยส่งหนังสือแจ้งเรื่องต่อ ยู เอ็น เอส ซี หรือว่าคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติ คณะมนตรีก็จะมีสมาชิกถาวรห้าประเทศ อย่างสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย และก็จีนนี่เป็นหลักนะครับ แล้วก็อีกสิบประเทศเป็นสมาชิกไม่ถาวร มีการหมุนเวียนวาระสองปี หมายความว่าเลขาธิการ UN เนี่ยส่งเรื่องให้สมาชิกถาวรนี้พิจารณา ซึ่งสหรัฐอเมริกาออกตัวหนุนอิสราเอลนี่อยู่แล้ว แค่เสียงเดียวคัดค้านก็เพียงพอนะครับ UN ทำอะไรอิสราเอลนี่ไม่ได้ และสมาชิกถาวรที่เหลืออย่างอังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซียแล้วก็จีน ไม่มีใครกล้ายุ่งกับอิสราเอล มันจบแล้วละครับ มาตรา เก้าสิบเก้า ทำอะไรอิสราเอลนี่ไม่ได้ เพราะสมาชิกถาวรเนี่ยคงไม่มีมติหยุดอิสราเอลแน่นอนนะครับ เรื่องของสมาชิกถาวร UN เนี่ยแอดมินได้อธิบายนี้ไปแล้ว เรื่องใดก็ตามนะครับ ถ้าสมาชิกถาวรแค่ประเทศเดียวไม่เห็นด้วย มันก็จบ อย่างเรื่องยูเครนเนี่ยรัสเซียซึ่งเป็นสมาชิกถาวรคัดค้าน ก็ทำอะไรรัสเซียนี้ไม่ได้ ส่วนเรื่องของอิสราเอล สมาชิกถาวรห้าประเทศเนี่ยอยู่ข้างอิสราเอล พร้อมยกมือวีโต้คัดค้านมติของ UN นี่อยู่แล้ว มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่มาตรา เก้าสิบเก้า เนี่ยจะมาหยุดอิสราเอลได้ แต่ว่าเลขาธิการของ UN ก็ทำตามหน้าที่ ได้แค่นี้ก็บุญแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวเลขชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบแปด ราย เป็นตัวเลขจากทางกาซาซึ่งตรวจสอบนี้ไม่ได้นะครับ แน่นอนว่าอิสราเอลจะโจมตีนี้ต่อไป คนที่จะหยุดอิสราเอลได้ ตอนนี้มีแต่พระเจ้านี้เท่านั้น ไม่ใช่อิหร่าน ฮิซบอลเลาะห์หรือว่าฮูตีนะครับ แต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นคนที่อิสราเอลฟังมากสุดในตอนนี้ เมื่อสหรัฐอเมริกาไฟเขียวก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ในประเทศสมาชิกถาวรห้าประเทศเนี่ยจะมีแต่ฝรั่งเศสคนเดียวเท่านั้นที่แคลงใจกับอิสราเอล นอกนั้นอย่างสหรัฐอเมริการัสเซียอังกฤษแล้วก็จีน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิสราเอล ยากมากที่กลไกของ UN เนี่ยจะหยุดอิสราเอลได้นะครับ เรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องคือการสูญเสียของอิสราเอลในกาซา โดยเฉพาะรถถังเมอร์กาวา แอดมินเคยพูดไว้ว่าไม่มีรถถังรุ่นใดนี้เป็นอมตะสักรุ่น และเมอร์กาวาของอิสราเอลไม่ใช่เบอร์หนึ่งของโลกนะครับ มันเป็นรถถังทั่วไป มีโอกาสถูกทำลายนี้ได้อยู่แล้ว ในโลกใบนี้รถถังที่ไม่ถูกทำลายคือรถถังที่ยังไม่เข้าสู่สนามรบ มีรายงานว่าอิสราเอลเนี่ยเสียรถถังราว ยี่สิบ คันในกาซาตลอด สอง เดือนที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขนี้ก็มาจาก Business Insider มันก็มีคำถามว่าระดับอิสราเอลทำไมไม่อัปเกรดรถถังให้ทันสมัยกว่านี้ ตลอดเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ อิสราเอลมีประสบการณ์การเสียรถถังนี้มาแล้ว ในสงครามยมคิปปู มันมีภาพโดรนขนาดเล็กของฮามาสเนี่ยสามารถทำลายรถถังเมอร์กาวาราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทของอิสราเอลได้ มันเหมือนอิสราเอลไม่พัฒนารถถังเลยอยู่เหมือนเดิมนะครับก็มีนักวิเคราะห์ชาวอิสราเอลนี่บอกว่ารถถังเมอร์กาว่าบางคันนี่ไม่พร้อมรบเพราะว่าพลขับกับเจ้าหน้าที่อยู่ในช่วงพักร้อนนะครับรถถังเมอร์กาว่าบางคันเนี่ยถูกถอดปืนกลออกอันนี้ก็เพื่อป้องกันการขโมยและเมอร์กาว่าที่ใช้ในกาซาไม่ใช่รุ่นที่ทันสมัยที่สุดแอดมินเคยวิจารณ์แล้วว่าอิสราเอลเนี่ยประมาทนะครับ ล่าสุดอิสราเอลแจ้งการสูญเสียของทหารของอิสราเอลอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด นาย ยุทธวิธีของอิสราเอลจำเป็นต้องใช้ทหารราบเนี่ยเขายึดพื้นที่มีความเสี่ยงอยู่แล้วจากการลอบโจมตีแต่ว่าอิสราเอลก็สามารถจัดการนักรบของฮามาสได้มากกว่า ห้าพัน นายนะครับอันนี้เป็นตัวเลขจากการประมาณการตอนนี้อิสราเอลกำลังโจมตีเมืองข่านยูนิสแล้วก็กำลังล้อมบ้านแกนนำฮามาสอย่างยายาซิวาอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะจัดการผู้นำฮามาสคนนี้ได้หรือไม่ซึ่งเมืองข่านยูนิสเนี่ยเป็นศูนย์ใหญ่ของฮามาสในกาซาใต้ส่วนกาซาเหนืออิสราเอลก็ยังโจมตีนี้ต่อไปตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงกันคือวิกฤตมนุษยธรรมในกาซานอกจากมีผู้ลี้ภัยจำนวนมากแล้วนะครับด้านสาธารณสุขก็กำลังจะล่มสลายหมายถึงไม่สามารถให้บริการได้เริ่มเกิดโรคระบาดนี้ขึ้นแล้วกลัวว่าจะระบาดหนักจากความแออัดของผู้คนนะครับ มันจะจบอย่างไรนี่ไม่มีใครรู้แต่ว่าแอดมินวิเคราะห์ไปแล้วว่าอิสราเอลไม่หยุดโจมตีง่ายๆเพราะมันเป็นโอกาสที่จะจัดการกับฮามาสถ้าหยุดตอนนี้เสียเปล่าแน่นอนนะครับอิสราเอลอาจจะผ่อนปลนด้านมนุษยธรรมบ้างด้วยการส่งสิ่งของช่วยเหลือไปแต่ว่าการโจมตียังคงต้องมีต่อไปนะครับจนกว่าจะจัดการฮามาสเป็นรูปธรรมมากกว่านี้อันนี้ก็เป็นข่าวสารถ้าใครชอบเนี่ยก็กดติดตามให้แอดมินได้การวิเคราะห์ของแอดมินเนี่ยจะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงและก็ความเป็นไปไม่มีมโนคติแน่นอนนะครับและก็จะไม่ใส่ไฟเพื่อความตื่นเต้นเราจะติดตามข่าวสารแบบข้อมูลจริงและจะไม่นับถอยหลังสงครามโลกนี้เด็ดขาดตราบใดที่เหตุการณ์มันยังไปไม่ถึงสบายใจได้นะครับเพราะว่าแอดมินเนี่ยไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ไม่ได้เป็นอาจารย์ไม่ได้เป็นเสนาธิการกับเขาเป็นแค่คนธรรมดาไม่มีตำแหน่งแห่งหนใดๆทั้งสิ้นนะครับ